ปราบคนดับฝันให้อยู่หมัดทำยังไง คุณเป็นคนหนึ่งไหมคะที่ออกมาเรียนรู้ทำงานบนโลกออนไลน์ ออกมาทำคลิปทำวิดีโอไลฟ์สด หรือว่าขายของผ่านออนไลน์ แล้วคนใกล้ๆตัวไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคุณ พ่อแม่ญาติพี่น้องของคุณ ออกมาพูดออกมาบอกออกมาคุยกับคุณว่าทำไปทำไม ทำให้ตัวเองเหนื่อยทำไม ทำแล้วมันจะสำเร็จจริงไหม มันไม่สำเร็จหรอก มันเป็นแค่ความฝันลมๆแล้งๆ มันเป็นแค่อะไร มันเป็นพวกขายฝัน มันทำ ไอ้คนที่มันทำอ่ะไม่รู้ว่าสำเร็จจริงหรือเปล่า แต่แค่มาหลอกเอาเงินเรา ให้เราไปเรียนโรงเรียนกับมัน แล้วมันก็เอาเงินของเราไป โดยที่เราก็ไม่ได้อะไรกลับมา เขาเรียกว่าพวกนักดับฝันค่ะ นักดับฝันท่อใหญ่กว่านักดับเพลิง เคยได้ยินไหมคะ เพราะคนที่ ไม่มั่นใจในตัวเอง ใช้ชีวิตไปกับน้ำลายหรือคำพูดของคนอื่น ก็จะเชื่อคนอื่นว่าตัวเองทำไม่ได้จริงๆ เชื่อคนอื่นมากกว่าตัวเอง โดยที่ไม่คิดว่าตัวเองอ่ะมีความสามารถ มีมีศักยภาพมากแค่ไหน ตัวเองสามารถที่จะพัฒนา ตัวเองสามารถที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นไปได้มากแค่ไหน พวกนี้จะชอบดูถูกตัวเองจริงไหมคะ ถ้าจริงพิมพ์จริงค่ะ พวกนักดับฝันเนี่ยเราจะทำยังไงถึงจะไม่ให้พวกนี้เข้ามาดับฝันในชีวิตของเรา อย่างเช่น คุณเริ่มเข้ามาในโลกออนไลน์ใหม่ๆ คุณเข้ามาเรียนรู้ เข้ามาทำเพจ เข้ามาทำคลิปวิดีโอออกมาไลฟ์สด แล้วมีคอมเมนต์ลบๆเข้ามา สิ่งที่คุณทำได้ก็คือหนึ่งเลยนะคะ คุณบล็อกไปเลย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทไม่สนิทหรือใครก็ตามที่เข้ามาทำให้คุณลังเลสงสัยในตัวเอง บล็อกไปเลยค่ะเพราะสิ่งที่เขาคอมเมนต์หรือสิ่งที่เขามาทำให้คุณไขว้เขวมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับคุณ มันมีแต่จะทำให้คุณวิตกกังวลและไม่เชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจค่ะ บล็อกไปเลย แล้วก็ไม่ต้องรู้สึกผิดด้วย ถ้าเป็นเพื่อนสนิทก็บล็อกไปก่อน เราสำเร็จเมื่อไหร่ค่อยกลับไปหาเขาก็ได้ หรือถ้าเป็นคนใกล้ตัวเป็นพ่อแม่ เป็นแฟน หรือเป็นลูก หรือเป็นใครก็ตามที่อยู่ใกล้ตัวเรา เราก็ไม่ต้องไปตอบคำถาม หรือไม่ต้องไปตอบโต้นะคะ เราบอกเขาว่าขอเวลา ขอเวลาเรานิดนึง ขอเวลาให้เราทำตามความฝัน ขอเวลาให้เราก้าวเดินในเส้นทางที่เราเลือก วันที่เราสำเร็จ เขาจะเห็นเองค่ะ ว่าสิ่งที่เราเลือกนะมันถูกต้องแล้ว มันทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ทำให้ชีวิตครอบครัวเราดีขึ้น แล้วเขาก็จะกลับมาสนับสนุนเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคิดมาก คนที่เขารักเราจริงๆนะคะ เขาจะไม่ดับฝันเราค่ะ เขาจะถึงเขาจะไม่สนับสนุนไม่ส่งเสริม แต่เขาก็จะดูเราอยู่เฉยๆ แล้วก็ปล่อยให้เราทำในสิ่งที่เรารัก สิ่งที่เราต้องการจะทำ เพราะฉะนั้นเช็คตัวเองแล้วก็เช็คคนรอบข้างนะคะ ว่าใครเป็นนักดับฝัน ว่าใครทำให้คุณวิตกกังวล ใครทำให้คุณ เสียสมาธิ ใครทำให้คุณต้องคิดมากจิตตก เลิกคบไปเลยค่ะ สำเร็จเมื่อไหร่ค่อยกลับไปหาเขาก็ได้นะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากเพจครูบุ้งค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ